ที่จังหวัดเชียงใหม่เองก็ได้พบจุดความร้อนสะสมลดลงกว่า60%นะครับโดยมีการเตรียมเพิ่มชุดลาดตระเวนในช่วงเดือนมีนาคมโดยเฉพาะจุดที่เกิดไฟไหม้ป่าซ้ำซากครับ นายประจน ปัสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ประชุมคณะกรรมการศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจังหวัดเชียงใหม่ที่ศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันเชียงใหม่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่โดยวันนี้จังหวัดเชียงใหม่นะครับพบจุดความร้อนสะสมจำนวน 866 จุดลดลงจากค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 3 ปีถึง60%โดยพบจุดความร้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอแม่แจ่ม 224 จุดอำเภอดอยเต่า 57 จุดและอำเภอแม่ออน 56 จุดขณะที่ค่าคุณภาพอากาศเชียงใหม่พบว่าเกินค่ามาตรฐานไป 8 วันในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ย้ำให้มีการเพิ่มชุดลาดตระเวนในอำเภอต่างๆเพื่อรับมือไฟป่าที่อาจเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมโดยเฉพาะพื้นที่ที่เกิดไฟป่าซ้ำซากป้องกันการลักลอบเผา นอกจากนั้นค่ะก็ได้เงินจากทางกองทุนมูลนิธิป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันมาทำประกันภัยให้แก่เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครดับไฟป่าที่ไปปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนดับไฟป่าจำนวน 1,000 คนอีกด้วยค่ะ
นอกจาก